ไคแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไคแน่ ไปฮอดปลายเดือนพฤษภาแล้ว พวมตกมาสองเทื่อ เมื่อก่อนนี่เทื่อหนึ่ง แล้วก็มาตกมื้อนี้อีกนะครับ ปีนี้นับว่าแห้งแล้งแฮง นับว่าแห้งแล้ง แห้งที่สุด แล้งที่สุด ตั้งแต่ลุงเฮ็ดสวนมานะครับ 5 ปี ปีนี้แล้งแฮง แล้งแบบชนิดต้นพร้าวที่ลุงปลูกใหม่ตายไปหลายต้นนะครับ รวม 10 ต้นพุ้นละ น้ำก็บ่เพียงพอ น้ำในสาก็เบิด น้ำบาดาลก็เปิดได้บ่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็เบิดนะครับ นับว่าแห้งแล้งที่สุดละปีนี้นะครับ ความชื้นในอากาศนี่บ่มีเลยนะครับ บ่มีความชื้นเลยในอากาศนะครับ ถึงเฮาสิรดน้ำรากน้ำเหง้ามัน รากน้ำเหง้ามัน รดน้ำเหง้ามันนะครับ ก็ซอยบ่ค่อยได้ปานใด ใบก็แห้งเหี่ยวคือเก่านะครับ ใบก็แห้งคือเก่า ฮอดปลายเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ความตกมาได้เนี่ย ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง ก็เฮ็ดให้ต้นไม้ซื่นแน่นะครับ บักพร้าวนี่ก็เป็นพืชที่ใช้น้ำหลายพอสมควรนะครับเนาะ น้ำน้อยก็สู้บ่ไหว บ้านพี่น้องตกหรือยังเนาะ แห้งแล้งคือบ้านลุงบ่เนาะนะครับ บ้านลุงก็ <laughs> นับว่าแห้งแฮง ลุงยอมแพ้เลยคันแล้งปานนี้ <laughs> นะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณหลายๆ บ้านไผตกแล้ว ยังบ่ทันตกก็ <laughs> แจ้งกันมาแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันล่ะนะครับ คนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ